ตอนนี้ boxskin มีเสื้อขายแล้วนะครับ สงวนราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท จะส่งฟรี สั่งซื้อได้ที่ boxskin Channel หรือลิงก์ข้างล่างนี้เลย อ้าว สเกล สเกลอย่ากวนตีนสิครับ
มาดิกระโดดได้สามวิสองวิอ่ะ
สเกลอย่ากวนตีนสิครับ อัพสามมาดิโทษทีวะ
อีกวิเดียว
เฮ้ย พลาดเลย สเกลมันอัพสองนะครับผมเมื่อกี้ พลาดเลย ถ้าผมอัพหนึ่งเนี่ยผมได้ค่าละ การเป็นอารักหน้านะ เจอกับมังกี้คิงนั่นเอง เกมนี้ก็น่าจะสบายนะครับผม คิดว่านะ ก็ขึ้นอยู่กับคินิสิตต้นต้นเกมว่าจะป่วนดีหรือเปล่า ผมผมเลือกที่จะไม่เอา พี ดี ฟาร์มนะ รู้สึกว่าของ ออกมาข้างนอกดีกว่าเผื่อได้ค่าด้วย อึ๊บ อืมอืม สเกลไม่เอาเลือดมาครับ ได้เป็นเกาะ เดี๋ยวเขาจะซื้อนั่นเนี่ยเลย สามร้อย ลากได้ลากไปคีบอะ คินิสิตเนี่ยเราน่าจะเอาได้ปะวะ แม่งเฮ้ย ติดล็อกครับ โดน skill สามของสเกลไป ตีไม่ได้ ค่อนข้างแรงเลยนะ นิสิต เราซื้อบูทก่อนครับ จะได้มี movement ที่ดีนะ
มาดิมาดิ
อ๋อ สเกลหายวะ
มาดิ
สเกลหาย
ลิงลิงเนี่ยเนี่ยลิง
สเกลไปตัด rune ด้วยนะ เก็บก่อนดีกว่า ตัวอะไรวะ มีสเกลอยู่ อืม อยากได้คินิสิตอะ
ระวัง
ไอ้การทานเว้ย เปลืองมานาไปเจ็ดสิบห้า สเกล เกม แต่ดีนะชินิสิตเขาไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ อ้าว มังกี้กูโถ่เอ้ย
ข้างล่างก็หายครับ
อ้าวชิบหาย โดนใบ้วะ
แม่ง double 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 ระวังระวัง
ได้ครับ ผม อืม ไม่ทันด้วย ทันเดอร์ก็มาไอสัตว์ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยัง ชินิสิตหันมาอีก ซื้อรองเท้าก่อนดีกว่าเฮ้ยเอาเบอร์เสิร์ฟด้วยครับ อืมเริ่มหมั่นไส้ไม่ได้ชิบหาย มานาไม่มีว่ะ นี่ไม่ไม่เอามานามาเผื่อด้วย เอ้ย มันได้อย่างนี้ ฟาร์มต่อ เอาได้ปะวะ
มามาพี่เดมาเอาเลยเลย สเกลเนี่ย
สเกล สเกลสเกลไอ้ตัด เรียบร้อย ผม
The enemy is advancing.
มาแล้วเทมชิ้นแรกกู ยาวเลย ยาวไปเลยยาวไปเลย มาครับทันเดอร์ อืมกันเล็ดอวตารครบนี่แม่งโคตรสวยเลยอะ
The Hellborn have overrun a Legion F O B. The Legion have overrun a Hellborn F O B.
โอ้ยทีเดียว อือหือไม่ให้กูเลย ขอสักตัวก็ไม่ได้เย็ดเป็ด เอาป้อมบนมีใครเดฟปะวะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย น่าจะไม่มีใครเดฟนะครับ ลง
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ดันยาวได้ปะวะ ไม่กลาง โอ้โหเพียบ
Set them up and knock them down.
เอาได้ปะวะ อืมได้ครับตัวหนึ่งตีตีตีกูบ้างไอ้สัตว์ ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
อ่ะมาทำไมให้อายบ้านน่ะละนวลน้อง เฮ้ย ยังไงยังไงบ่าว บ่าว วิ่งไปครับ อืม ตีแมงมุมตีแมงมุมให้มัน สวย จะฆ่ามัน ตีตีตัดตี แล้วไงแล้วไงแล้วไง โดนมันไอ้นั่นนะ กดอาวุธอะ ประมาณนิ่งรู้สึกว่าจะประมาณสามวินะครับผมเมื่อกี้ ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป เอาอะไรดีอะคอนตันเหรอ คอนตันมาก่อนเลย อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดี ยาวไปแล้วครับผม ดูสามมา อืม อ้าวอ้าวยังไงอ้าว มึงปลดกูเหรอ เพื่อนกูเยอะอะบอกเลย <laughs> มานาหมดว่ะ เฮ้ย มีหน้ากากเว้ย กลับก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนพวกถอยก่อน ได้ละไอเนี่ย
ไปวะไปวะ มีระเบิดวะ
ใส่เลย
ใส่เลยวะหมอ ใส่เลยบ่หมอ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ใส่เลยบ่หมอ ติดไฟตายหามเอ้ย
พี่บอกแล้วไงว่าของนี้ ขึ้นเด็กๆไปน้อง
ของกูขึ้นกว่าอีกไอ้สัตว์
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ได้ห้าได้ค่าแค่ห้าตัวเองยังไม่พอครับ เอาอีกเอาอีก skill สามหน่อยแป๊บมิด
ได้ได้ จะเอาเหรอวะ
ลึกกว่าลึกกว่าเรากลางดีกว่า อืมยายครับผม ยายก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่อะ
Have overrun a Hellborn F O B.
ซัดแม่งเลยอย่างเดียวตอนนี้ สกาวไม่มาการเลยครับหายไปเลย สกาวตอนนี้อยู่บนนะ เหมือนกู
The Hellborn barracks are liquidated.
คิวสามรัวๆไปหนู ยอมแพ้แล้ว
The Hellborn barracks are liquidated.
ยอมแพ้จะกดหรือเปล่านั่นเอง อ้าวอ้าวลึกลึก เอาเพอเพอลึกไอ้สัตว์
The enemy is advancing.
เฮ้ย
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
อ้าว ได้ด้วยครับ
The enemy is advancing.
ไปไป โอ้สเกลอยู่บนเนียนเลยอะ ไหวเพราะว่าสามคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัดอืม ลงมาก่อนลงมาก่อน
Legion have overrun a Hellborn F O B.
ตัดต้องหมดแหละมึงต้องหมดบ้างแหละ skill มึงอะ อ้าวสเกล ไอ้เหี้ยกูตกใจหมด สกอร์อยู่ที่ค่าหกตายหนึ่งเฮ้ยค่าหกตายหนึ่งกระถูกแล้วตัด
Hellborn barracks
assist ไปเก้าตัวนะครับผมเกมนี้ก็ ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ทีมเขาไม่ค่อยออกมา kill เท่าไหร่ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับผมอย่าลืมซื้อเสื้อด้วยนะครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม